สวัสดีครับวันนี้นะครับเชฟพาทำผัด หน่อไม้ดองนะฮะ นี่หน่อไม้นี่ดองเองเลยครับ ใบโหระพาครับก็หาเก็บเอาจากข้างบ้าน หน่อไม้ดองนะครับเราจะนำมาล้างน้ำสักหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าดองไว้นานๆเนี่ย อาจจะเปรี้ยวเกินนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องล้างนะฮะ โหระพานะครับเด็ดมาก็ล้างให้สะอาด ครับเราก็เด็ดเอาแต่ใบมันนะครับ นี่ฮะหน่อไม้เราก็จะบีบเอาน้ำออก แล้วก็ส่วนประกอบนะครับมีพริกสดกระเทียม แล้วก็วันนี้นะครับเราจะผัดใส่หมูนะฮะ มีหมูสไลด์แล้วมีพริก มีกระเทียมใบโหระพาแล้วก็หน่อไม้ดองนะครับ หมูนะครับอยากให้หมูนุ่มๆนะฮะเราก็จะหมักกันนิดนึงนะครับ ก็จะใช้น้ำนะฮะ น้ำเปล่าเนี่ยแหละน้ำสะอาดนะครับ เหยาๆนะครับเขย่า รวมกันกับหมูนะครับคลุกเคล้าพักไว้ 10-15 นาทีนะครับให้เขาดูดน้ำเข้าไปในตัว เนื้อหมูนะฮะจะทำให้หมูนุ่มขึ้นนั่นเอง ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะฮะใส่แต่น้ำก็ได้นะครับหมักไว้อย่างนี้นะครับแช่ไว้สักพักหนึ่งก่อนที่เราจะนำไปผัดนะฮะ นี่แบบนี้เลย ผัดนะครับเราก็จะใช้น้ำมันพืชนะฮะใส่ลงไป แล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียวให้มีกลิ่นหอมก่อนแล้วก็นำหมู ที่เราหมักไว้นะฮะลงไปผัด เกลี่ยๆให้เขาแยกออกจากกันนะหมูเนี่ยถ้าเกิดเราเอาลงไป แล้วเราไม่รีบเกลี่ยให้แยกออกเขาจะติดกันนะครับ ชิ้นหมูจะติดกันแล้วก็ใส่ น้ำมันหอย น้ำปลา นะครับปรุงไปก่อนแล้วก็ค่อยใส่ พริกสดนะครับที่เราสับไว้ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ใช้ไฟปานกลางนะครับ เราจะผัดจนหมูสุกนะฮะเนี่ยสังเกตเห็นชิ้นหมูสุกเราถึงจะใส่ หน่อไม้ กับหน่อไม้ดองที่เราล้างน้ำไปแล้วแล้วก็บีบน้ำ ให้หมดนะฮะ แล้วก็นำมาใส่ผัดคลุกเคล้า อันนี้ถ้าเกิดใครต้องการให้หน่อไม้เขาสุกแบบนิ่มๆนะครับ ก็ อาจจะใช้ภาชนะฝา มาปิดครอบไว้ก่อนนะครับ ใช้เวลาในการผัดนานขึ้นหน่อไม้ก็จะ สุกแล้วก็นิ่มมากขึ้น นะครับ ก็ผัดเคล้าไปเรื่อยๆแบบนี้ อันนี้เราปรุงรสไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะผัดพอให้หน่อไม้เขาสุกพอดีนะฮะ หมูก็จะสุกแล้วก็นุ่มเห็นไหมครับพอเราหมักเราจะนุ่มมาก ถ้าเกิดไม่หมักนะหมูก็จะออกจะด้านๆนิดหนึ่ง ทานแล้วอาจจะไม่อร่อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำเอาใบโหระพา ที่ล้างไว้แล้วใส่ลงไป แล้วก็คนเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ใครที่ชอบรสจัดก็อาจจะใส่พริกเยอะนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกน้อยๆแบบนี้ครับง่ายๆเลยครับ หน่อไม้ดองผัดใส่หมูและใบโหระพาอร่อยง่ายๆสไตล์ Chefrin ขอทุกท่านมีความสุขกับการทำงานครับ สวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้มีดีแค่การทำอาหาร